สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆจะมาแนะนำเพื่อนๆนะฮะอีกแล้วครับนะฮะเกี่ยวกับเรื่องงานนะฮะ งานของรถของ พาหนะของเรานี่นะครับนะ เมื่อเช้านี้นะครับ ผมสตาร์ทรถไม่ติดนะครับไปสตาร์ทแล้วดังเสียงแก๊กแก๊กก็แสดงว่า แบตเตอรี่หมดนะครับเดี๋ยวผมพามาชมครับวิธีการชาร์จแบตเตอรี่แบบเร็วแล้วก็ง่ายด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็น วิธีการที่เราใช้นะครับ เพื่อที่จะให้รถเดินได้หรือก็ออกได้นะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่ร้านใหม่หรือไม่ก็ ถ้าจะให้ดีถ้าหมดอย่างนี้แล้วหมดอายุเขาคือไม่มีไฟแล้วชาร์จไม่เข้าแล้วเราก็ไปซื้อมาเปลี่ยนเอาเองได้ครับเดี๋ยวมารับชมครับ นี่คือเครื่องชาร์จนะครับนะฮะชาร์จแบตเตอรี่นะฮะ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะฮะโดยทั่วไปจะมีหน้าปัดนะฮะหน้าปัดแอมมิเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็มี ที่หมุนปรับระดับแอมป์แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือปรับระดับกำลังดันของไฟนะครับ ตอนนี้เขากำลังทำงานอยู่นะครับไฟกระพริบกระพริบเนี่ยนะฮะสายของเขาจะมีสายบวกแล้วก็สายลบนะฮะสายแดงบวกสายดำลบ นะฮะอันนี้ ผมใช้วิธีการชาร์จ ด้านบนรถเลยนะครับเพราะว่าจะเอาลงมาก็ ลำบากเราชาร์จแบบนี้มันก็ ถ้าจะให้ดีนะฮะเราเอาลงมาไว้ข้างล่างได้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเราชาร์จเพื่อที่จะให้ใช้สตาร์ทรถเท่านั้นเองนะฮะ ทีนี้มาดูนะฮะสายเขาจะไล่มาที่นี่นะฮะ สายแดงก็จะมาที่สายขั้วบวกนะของแบตเตอรี่นะฮะ สีแดงให้เราถอดตัวนี้ออกเลยครับ นะฮะและใช้ปากกาคีบนะครับสายสีแดง และสายสีดำตัวนี้ก็คือขั้วลบนะครับเราก็ถอดตรงนี้ออกก่อนนะแล้วก็คีบนะฮะ นะแบตเตอรี่นี้มันมีลูกเดียวนะครับเราชาร์จ เราก็ จะไปปรับกำลังการชาร์จของเขาอยู่ที่เครื่องชาร์จนะครับ มาชมนะครับว่าเราจะปรับยังไง แบตเตอรี่เราชาร์จมีเครื่องเดียวแล้วเราก็จะปรับ ตัวนี้มาอยู่ที่6หรือ7ได้ฮะหรือจะอยู่ประมาณ5 6 7ประมาณนี้ได้แต่ถ้าหลายตัวเราก็ปรับไปถึง9หรือ10ได้ทั้งนั้นนะครับ นะในเขาเรียกว่าปรับกำลังนะครับปรับแอมป์ของเขากำลังแอมป์ของเขาทีนี้กำลังแรงดันของไฟนะครับแบตเตอรี่เนี่ย ถ้าลูกเดียวเนี่ยเราปรับแค่6ถึง12โวลต์นะฮะประมาณนี้ได้นะฮะประมาณนี้นะฮะ เราจะใช้แบบนี้นะครับคือในการปรับและส่วนนี้ก็คือ เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ เราจะใช้แรงดันแค่6ถึง12โวลต์นะครับนะฮะ แล้วทีนี้คือตรงนี้คือหน้าปัดนะ แอมป์แสดงกำลังไฟของแอมป์เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ ถ้าสมมุติว่าเรานะคีบ สายสีแดงแล้วก็สายสีดำนะสายสีแดงสายสีดำที่ แบตเตอรี่แล้วนะครับ เข็มตัวนี้นะครับ มันจะมาอยู่ที่เลข10นะครับก็แสดงว่าไฟไม่มีเลยนะฮะไฟไม่มีนะฮะ แต่ถ้าในแบตเตอรี่มันเต็มมันมีไฟอยู่เข็มเขาจะชี้ที่เลข0นะหรือชี้ที่เลข2เพราะว่าไฟ มันมีอยู่นะครับแต่นี้หมายความว่าแบตเตอรี่มันหมดคือเข็มจะไปชี้ที่เลข10แต่เมื่อใดถ้าเราชาร์จไปเรื่อยๆเข็มที่เลข10มันก็จะค่อยลดลงมาค่อยลดลงมาลดลงมาลงมาจนถึงเลข0ก็แสดงว่า เต็มนะฮะเราชาร์จแบตเตอรี่ใช้เวลาประมาณ 6-12 ชั่วโมง แต่ขอให้ดูนะครับระหว่างหน้าปัดจอตัวนี้แล้วก็กับ เวลานะครับให้สัมพันธ์กันถ้าเวลา6ชั่วโมงชาร์จไป เข็มเนี้ยกระดิกเนี้ยกำลังกระดิกอยู่เนี้ยมาชี้ที่เลข0แสดงว่าเต็มแล้วนะครับ นะ แต่ถ้าชาร์จไป6ชั่วโมงแล้วยังไม่เต็มเข็มมาชี้อยู่ประมาณเลข4เลข2อะไรยังไม่เต็มเราก็ชาร์จต่อถึง12ชั่วโมงต้องดูเวลาการชาร์จด้วยนะครับเพื่อนๆนะถ้าเข็มมาอยู่เลข0คือเต็มแล้วเราก็สามารถที่จะปลดนะปลดเครื่องนี้ออกจากแบตเตอรี่ได้ครับ ก่อนอื่นนะครับเวลาจะชาร์จนะฮะต้องเปิดดูน้ำกลั่นด้วยนะฮะนี่ ถ้าน้ำกลั่น ไม่มีเราต้องเติมน้ำกลั่นให้ระดับเลเวล มาตรฐานของเขาไว้นะครับนะฮะเราต้องเติมน้ำกลั่นก่อนนะครับเติมน้ำกลั่นด้วย นะนี่น้ำกลั่นเขาจะเดือดนะครับเขาจะเดือดแบบนี้นะครับเวลา เราเติมลงไปแล้วนะครับอย่าให้น้ำกลั่นแห้งนะครับเราเติมไว้ก่อนครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมครับมารีวิวให้เพื่อนๆได้ทราบนะ การชาร์จนะครับ สวัสดีครับ